โอ้ หักผัวะๆเลยจ้ะ นี่นะ งามมาก ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะ วันนี้สาวปูพาทุกคนมาหาหน่อไม้นะ หน่อไม้ยาวมากเลยจ้ะทุกคน สาวปูไม่ได้ขึ้นมานะ ฝนตกทุกวันเลย วันนี้ขึ้นมาดูมันยาวหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาเท่าที่เอาได้นะคะ ไปจ้ะไปเก็บหน่อไผ่โป๊ะกันนะ นี่จ้ะทุกคนหน่อนี้ยังเอาได้อยู่ มันยาวไม่เท่าไหร่หักเอาเลยนะ นี่จ้ะ หน่อนี้ก็แก่แล้วจ้า ยอดข้างบนมันยังเอาได้อยู่นะ เราจะตัดเอายอดมัน นี่จ้ะ นี่จ้ะหน่อนี้กำลังงาม หน่อนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวยมากเลยจ้า นี่นะ จะเอาแค่นี้ข้างล่างมันแก่นะ หักดูก่อนว่าจะหักได้ไหม โอ้ หักผัวะๆเลยจ้ะ นี่นะ งามมาก หน่อเล็กๆก็ยังพอมีให้หา แต่ว่ามัน มีไม่เยอะ มันมีไม่เยอะ มันแก่หมดแล้วนะ แต่ก็ยังพอได้หาอยู่นะคะ นี่ หน่อนี้เพิ่งโผล่กำลังน่ากินเลยจ้า เห็นนะ ที่มันชัน <laughs> เอายาก หน่อเล็กๆแต่ต้มกินอร่อย หน่อนี้สูงแล้วนะ แต่ว่า ต้นมันอวบ หักเอา หักเอายังได้จ้ะ โอ้ เดี๋ยวเราจะเอาแต่ยอดอ่อนๆมันนะ ตัดข้างล่างทิ้ง ตรงนี้มีหน่อเล็กอยู่สองหน่อ เดี๋ยวเราหักเอานะคะ นี่จ้ะ นี่ก็อีกหนึ่งหน่อ กอนี้หน่อเพิ่งโผล่เลยจ้า สาวปูอยู่ด้านนี้ เอายากอยู่นะ นี่ หน่อเล็กๆเพิ่งโผล่ต้มกินอร่อยจ้ะ หน่อเล็กหักเอาจ้ะ ได้แล้วนะ หน่อนี้เพิ่งโผล่จ้ะทุกคนเกือบไม่เห็นแล้วนะ หักเอาดีกว่า หักเอาจ้า นี่เลยนะ นี่เลยจ้าผลงานที่ได้ ดูนะ โอ้ได้เยอะอยู่นะ แต่ไม่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าค่อยระวังไว้ให้ดี จะได้ไม่พลาดนะหน่ออ่อนๆเล็กๆ มันจะได้ไม่แก่ที่แก่เยอะมาก นี่แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ